เมนูวันนี้นำเสนอแกงกะหรี่ไก่ค่ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวมันฝรั่งกับไก่จนเปื่อยได้ที่แล้วนะคะพี่น้องหนูก็ปิดท้ายด้วยหอมใหญ่ค่ะใส่ลงไปเคี่ยวอีกจักสิบห้านาทีก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวมาเข้ามาเบิ่ง วิธีทำเต็มๆกันเลยได้จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะพี่น้องจะพามาทำแกงกะหรี่ไก่นะคะพี่น้องแกงกะหรี่ไก่กับแกงมัสมั่นไก่รสชาติบ่แตกต่างกันเลยค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าแกงกะหรี่ไก่นี่จะบ่ใส่เปรี้ยวนะคะจะบ่ใส่น้ำมะขามค่ะพี่น้องส่วนผสมค่ะก็จะมีมันฝรั่งค่ะพี่น้องหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะแล้วก็หอมใหญ่ค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำพริกแกงกะหรี่นี่หนูซื้อสำเร็จรูปมากนะคะเพราะว่าหนูโขลกเองบ่เป็นค่ะแล้วก็มีใบกะว่านค่ะพี่น้องแล้วก็หัวกะทิค่ะกะทิกล่องนี่แหละค่ะพี่น้องเอามาเทใส่ถ้วยให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็ไก่สามสี่ชิ้นนะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นวิธีทำที่ บ่ยุ่งยากเลยค่ะ กะ แกงกะหรี่ไก่นี้นะคะพี่น้องเฮาสิเฮ็ดน้ำอังจาดค่ะที่มีแตงกวาหอมแดงอีหยังกินกินเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสิบ่ใส่น้ำมะขามอย่างเดียวค่ะอย่างอื่นบ่แตกต่างกับแกงมัสมั่นเลยค่ะพี่น้องเอาละค่ะก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะมาค่ะมาลงมือกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ หนูก็จะเอาหัวกะทิลงไปก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ผัดกับน้ำพริกค่ะพี่น้อง ผัดให้กะทิเอ่อให้พริกข้าวหอมนะคะให้พริกแกงหอมแล้วกะทิแตกมันค่ะพี่น้องค่อยใส่ไก่ลงไป นี่ค่ะกลิ่นหอมขึ้นมาห้วนหวนค่ะพี่น้องกลิ่นเครื่องเทศนี่หอมอีหลีค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ใบกระวานลงไปค่ะ เพื่อให้มันหอมค่ะพี่น้องถูกับน้ำพริกก็จะหอมหวนๆค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ ผัดไก่กับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ พี่น้องจะว่าทั้งไทยทั้งลาวนะคะพี่น้อง นี่ค่ะผัดไก่กับพริกแกงค่ะพริกแกงกะหรี่นะคะพี่น้องให้เข้ากันให้สุกพอสะดุ้งไฟนะคะพี่น้องค่อยเติมกะทิที่เหลือลงไปค่ะ เอาละค่ะแล้วก็เติมกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักคราวนึงค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องค่ะบ่มักกะทินะคะเราสามารถใส่นมลงไปได้ค่ะนมนมข้นจืดนะคะพี่น้องนมจืดนี่แหละค่ะใส่ลงไปมันจะมีรสชาติหวานมันกว่ากะทินิดนึงค่ะพี่น้องนะคะแต่สำหรับผู้ใดแพ้นมค่ะจะมีคนแพ้นมกินนมบ่ได้ใส่กะทินี่ก็โอเคที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึง เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูปล่อยให้เดือดจะคราวนึงค่ะ พอไก่เริ่มเดือดน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องรีไฟลงหน่อยนึงค่ะเราก็จะเริ่มปรุงค่ะ หนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผู้ใดบ่มักน้ำปลาก็ใส่ซีอิ๊วก็ได้ด้วยจ้ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย มันจะใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องแล้วก็เปิดไฟกลางค่ะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะมันบ่ยุ่งยากเลยค่ะวิธีการทำนะคะเพราะว่าเราบ่ต้องโขลกน้ำพริกเองค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าไก่สิเปื่อยสุกได้ที่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิพามาใส่มันฝรั่งต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวไก่ได้ที่แล้วค่ะหนูจะเอาซุปประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปเปิดไฟแห้งเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็เคี่ยวต่ออีกสามสิบนาทีค่ะพี่น้องนะคะเป็นการเฮ็ดแกงกะหรี่ไก่ที่บ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้องพอเคี่ยวมันฝรั่งสุกนะคะหนูก็จะปิดท้ายด้วยหอมใหญ่เนาะค่ะส่วนหอมใหญ่นี่หนูคือสิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีหยังเลยหลังจากเราเคี่ยวมันฝรั่งสุกได้ที่แล้วก็ชิมรสแล้วนะคะเราค่อยใส่มันเอ่อหอมใหญ่ลงไปแล้วก็ปิดไฟค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่มันฝรั่งหลายๆสิแซ่บค่ะพี่น้องเวลาเรากินกับข้าวเนาะค่ะกินกับข้าวก็จะมีมันฝรั่งนำมีไก่นำราดไปในข้าวค่ะพี่น้องสำหรับคนที่ชอบแกงกะหรี่ไก่เนาะค่ะก็จะแซ่บอีกแบบนึงค่ะแล้วก็บวกกับน้ำอำจาดนะคะน้ำแตงกวากับหอมแดงอิหยังจังซี่ล่ะค่ะแต่หนูจะใส่เอ่อแตงกวาหอมแดงแล้วก็พริก ชี้ฟ้านำด้วยค่ะน้ำอังจาดหนูค่ะสบ่คือไผค่ะพี่น้องเพราะว่าปกติเพิ่นกินเพิ่นก็จะบ่ใส่พริกชี้ฟ้าเนาะค่ะแต่ใส่แต่แตงกวากับหอมแดงนิดๆหน่อยๆค่ะแต่หนูจะใส่ ตามที่เจ้าของอยากกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูลองชิมเบิ่งรสชาติกันค่ะเป็นจั่งใด โอเคค่ะพี่น้อง จะมีหวานมีเค็มนะคะ หวานกับสวานปลาแหลมปลาแหลมนิดๆค่ะ แต่หนูเขาบอกว่าพวกน้ำพริกนะคะ มันจะมีความ เกลืออยู่แล้วค่ะพี่น้องอย่าใส่ผงปรุงรสหลายหรือว่าใส่น้ำปลาหลายเด้อค่ะหนูขอเตือนไว้ก่อนเพราะว่ามันจะมีความเค็มความนัวในน้ำพริกแกงอยู่แล้วค่ะพี่น้องนี่ตอนนี้กำลังพอดีเลยค่ะกำลังแซ่บนะคะ นี่แหละจ้ะวิธีการทำก็บ่ยุ่งยากค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูเคี่ยวไปเรื่อยๆจนสุกแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะเดี๋ยวเขามาปิดท้ายกันมาเบิ่งกันว่า สำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะคะพี่น้องมาจ้ะเดี๋ยวรอเบิ่งจะข้าวนึงค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องแกงกะหรี่ไก่ค่ะสไตล์หนูง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องบ่ได้เสียเวลาหยังเลยค่ะเพราะว่าพริกแกงเขาก็ซื้อสำเร็จรูปเนาะค่ะหนูเป็นคนที่เก่งเฮ็ดได้ทุกอย่างแต่ยกเว้นพริกแกงค่ะพี่น้องแต่ละอย่างนี่หนูสิเฮ็ดบ่เป็นเลยหนูสิโขลกบ่เป็นเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า เอ่อหนูบ่ฮู้วิธีเฮ็ดนะคะเรื่องพวกพริกแกงต่างๆแกงเผ็ดแกงขั่วแกงส้มเนาะค่ะหนูจะซื้อสำเร็จรูปอย่างเดียวเลยค่ะนี่ค่ะหลังจากหนูเคี่ยวมันฝรั่งกับไก่จนได้ที่แล้วค่ะหนูก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเนาะค่ะซึ่งหนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะหนูให้เบิ่งแต่ต้นคลิปอยู่หน่อยนึงนะคะพี่น้องหนูเพิ่งใส่ลงไปค่ะหนูก็เคี่ยวอีกจักสิบห้านาทีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องได้แกงกะหรี่ไก่ที่หอมค่ะหอมใบกะว่านหอมเครื่องเทศที่อยู่ในน้ำพริกแกงนะคะพี่น้องบวกกับรสชาติของมันฝรั่งก็จะหวานๆมันๆนิดๆค่ะแล้วก็จะมีความ เอ่อหวานนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะพี่น้องตัดด้วยน้ำอังจาดนะคะนี่ค่ะอังจาดหนูก็จะมีพวกแตงกวาหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะคะหนูจะใส่พริกขี้หนูด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะน้ำอังจาดหนูเพราะว่าหนูจะให้มันตัดกับความเลี่ยนของของแกงกะหรี่ไก่ค่ะพี่น้องมันจะแซ่บนะคะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักอาหารไทยๆอาหารแบบจังซี่ค่ะพี่น้องนะคะพวกหนูก็กินอยู่แต่ว่าก็บ่กินดูเป็นใดเนาะค่ะพี่น้องเพราะมันมันมันค่ะมันเลี่ยนค่ะถามว่า ชอบบ่เอ่อ กินได้ทุกคาบเขาบ่ก็ก็บ่ค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นจังซี่ก็ขอกินส้มตำกินหยังไปเนาะค่ะแต่ว่า แซ่บนี่ค่ะเฮ็ดนี่แซ่บแต่กินหลายก็อ้วนน้ำหนักหนูก็ขึ้นพึบๆๆอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ บอกไปว่ามากก็นอกเรื่องเอาละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพานเนาะค่ะมาจากมื้อนี้พามากินแกงกะหรี่ไก่ มันฝรั่งนุ่มๆไก่นุ่มๆค่ะมาจ้าแซ่บๆด้วยกันค่ะ